มันบอกว่ามันบ่ย่านเนาะ
อีหยังก็
มันบอกว่าไปนั่งสมาธิแล้วตอน6 ทุ่มกว่าสิเข้าตี 1มันมา
เออ แป้นนี่บ่
ลงมาตี 2หุ่น
ใช่ เออ
บ่ย่าน
มันบอกว่ามันบ่ย่านแต่มันหันมือตาขึ้น มันบอกว่ามันเห็นไอ้คือจังอันตะปะขาวมานั่งอยู่ข้างๆมันเข้าเต็มอยู่
เออ
แต่ว่าเฮานี่นั่งกอดกระเทียมข้างหลังได้ยินแต่เสียงบุ๊บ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 แล่นลงมาเอ้าโกงไปหยังบ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังแต่ว่า
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านเจ้รุณนะครับผมได้ยินข่าวมาว่าหลังจากที่ไป สะเดาะเคราะห์นะฮะกับปู่เวทนะครับผมปรากฏว่าขายของดีนะครับผมสมัยก่อนนะฮะ จากที่ขับรถ3ล้อพ่วงนะครับผมเดี๋ยวนี้มีรถกระบะแล้วนะครับผมสำหรับเจ้รุณนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทะเบียน 9024 นะครับผมทะเบียนรถใหม่เจ้รุณนะครับอันนี้เป็นรถมือสองนะครับผมจากที่ ขับ3ล้อพ่วงนะครับผมวิ่งตามอำเภอนะครับเดี๋ยวนี้ มีรถปิกอัพไว้ส่งของไว้ขนผักแล้วนะครับ FC ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ้รุณกันครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนแล้วมีตัวเลขยังไงได้ยินข่าวว่าวิ่งลงบันไดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
เจ้รุณเป็นจังไดไปวัดปู่เวท ปู่เพิ่นท้วงว่าจังไดแหน่มื้อนั้น
ปู่เพิ่นทวงว่าจังไดติ
อืม
ปู่เพิ่น
คือได้ไปเฮ็ดอาบน้ำมนต์คือเฮ็ดอิหยังก่อสะเดาะเคราะห์บ่
แม่น ปู่เพิ่นก็ทวงว่าอายุเต็ม40แต่ว่าเพิ่นที่เพิ่นทวงมามันก็แม่นทุกอย่างเด้เบิ่งย้อนหลังนะมันจะแม่นทุกอย่างอายุ
แม่นเลยบ่เจ้
บ่แม่นจังไดเพิ่นบอกว่า อายุปี60ปี 60แบบหมดเนื้อหมดตัว
อืม อืม
ปี 62ปี62ผ่านมาได้ก็ถือว่าบุญหัวแล้ว ยามนำซ้ำยังมาเสียของหักของหวงไป
อืม
เพิ่นก็ทวงแม่นอยู่เด้
แม่นอีหลีหั้นน่ะ
แม่น
ก็เลยได้ไปเขาเอิ้นสะเดาะเคราะห์บ่ค่ะ
ปู่ก็เลยแนะนำว่าอันนี้เต็มครบรอบวันเกิดวันอังคารที่17มกราเนาะเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ให้มาแต่งแก้ซาแล้วชีวิตจะดีขึ้น ปีหน้าเนี่ยรอบ
อืม
ถึงรอบเกิดเจ้าของเนี่ย
ค่ะ
นอนอยู่ก็สิได้ทั้งรถทั้งบ้านนะซั่นว่า
อืม
แต่ ยังบ่ถึงปีหน้าดอกแค่ออกจากวัดปู่เนาะเฮาก็ถือว่า
อืม ดีขึ้นบ่
เอาบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ครับผม
ค่ะ
อัน ไปใช้เวลาขายของอยู่ตลาดนัดโนนสะอาด2 ชั่วโมงเราก็ได้เห็นเงิน5,500อยู่เดะ
ข้าวเดียว
จากที่ว่าแม่น
จากที่ว่าขายบ่ดี
แม่นอีหลีนี่คือความจริง
อืม
ป๊าด
เพราะว่า บ่คิดว่าสิได้ขายหรือว่าบ่มีคิดว่าสิมีที่อยู่ที่นั่งขายอันเนี้ยเพราะว่ามันตลาดนัดใหญ่เนาะแล้วก็หาที่ยากแต่ก่อนเราสิออกจากวัดเพิ่นเราก็อธิษฐานในสิ่งที่เราเชื่อล่ะ
อืม มันหายากกันนะ
ไปมันก็แม่นที่ว่า มันเป็นแต่หาที่ได้ยากแต่มันก็หาได้ง่ายๆแล้วก็ได้ขายยือด
อ ม
แค่2 ชั่วโมงได้เงิน5,500ปกติแล้ว กว่าจะขายได้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาปานใดเดะ
แม่น
อีหลีของทุกมื้อนี้มันยังขายยาก
ผักเนาะอืม
แล้ว เพิ่นบอกว่าให้ไปเฮ็ด3อังคารซ้อน
โอ
อังคารสิ้ฮอดนี่ก็จะไปอีกผู้ใดเชื่อในเรื่องนี้ก็มาเบิ่งเด้อวัดปู่เวศ
เพิ่น เบิ่งดวงกับแม่น
แม่น
ค่ะบัดนี้คือจังว่าแฟนนี่ เห็น อิหยังก็มื้อนั้น
อันมื้อที่ไปวัดนั่นแหละ
ตื่นยุบโลดว่าซั่นเป็นจั่งใดอ้าย
อัน หลังวัด
อืม
หลังศาลาปู่น่ะ
อา
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นคลื่นเป็นคูน้ำขึ้นมาคือจั่งมีอิหยังอยู่ในน้ำนี่ล่ะแต่ค่ำมาเพิ่นมาฝันเห็นแม่ปทุมมา
โอ้ติบ่
อันนี้ก็คือแม่
โอ้แล้วเว้าให้ฟังจักบาทแหน่อ้าย
คุณสามี บาดนี้อันนี้มันก็เป็นความเชื่อ
จ้า
ส่วนบุคคลเนาะเฮาเชื่อในสิ่งที่เฮาเห็นเฮาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เฮาบูชาอยู่แล้วเฮาก็คิดว่ามันต้องมีแต่แนวดีเข้ามาหลังจากที่เฮา
จ้า อื มค่ะ อื ม
แย่มาหลายปีว่าทั่วไป
โอ้ดีขึ้นเลย
จนไม่มีกินเลยพี่
มีไม่มีก็ลองถามเสี่ยอาร์ตดูว่า <laughs> พี่อดแค่ไหน
<laughs> บาดนี้ถามอันผู้เป็นแฟนเพิ่นเนี่ยอันเว้าสู่ฟังจักหน่อยแหน่ค่ะว่าฝันว่าจั่งใดเกี่ยวกับ ย่านี่
เพิ่นว่ามีผู้เฒ่ามาหา
ค่ะ
งูพันคอบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดนะ
งูพันคอเจ้าเนี่ย
เพิ่นฝันว่า
ป๊าดขนคิงลุก
ฝันงู
ไม่ใช่เพิ่นฝันว่ามื้อหลังจากที่ว่าไปวัดปู่กลับมาแล้วเพิ่นมาฝันว่ามีผู้เฒ่ามียิ่งมาหาแต่ว่าเห็นห้น้าผู้เฒ่านั่นมันเป็นคนแก่ก็จริงแต่ว่าหน้าเพิ่นงามงามแล้วงูก็พันคอเพิ่นอยู่
อืม โอ โอ้ อ๋อ พันคอย่าบ่อ้าย
แม่นพันคอย่าพันคอผู้หญิงแต่
แม่น
โอ
เฒ่าล่ะ
้
หลังจาก อันเรื่อง โชคหรือว่าดวงที่สิเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะน่ะมันก็ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อฮอดเว็นเนาะแต
อื ม่
ความเชื่อที่เรามีหลังจากที่เราไปวัดนั้นกลับมา
อืม
สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามันดีขึ้น คือว่ายอดขายที่เราขายได้หมื่น 11,000 10,000หรือว่า8-9
อืม
พันเนี่ย
อืม
เมื่อวานได้เงิน 17,000 หลังจากที่ว่า
ป๊า ดเจ้าคือขายได้หลายแท้
ไปวัดปู่มาแล้วนะเฮาก็สิขายแบบถือว่าขายดีมากๆเลย
อืม โอ้ย เจ้สิไปอีก
อืม
ไปอีกวันอังคารเนี่ยผู้ใดมีความเชื่อก็ไปวัดปู่เวศ
วันอังคาร ไปลองเบิ่งเนาะคัน
แมน
เชื่อศรัทธาเนาะ
บ้านหนองอุดมตำบลศรีตำบลหยังก่อน
เดี๋ยว
บนสีอ
ตำบลศรีอ่อ
อืม หรือว่าไผสิไปพร้อมเจ้รุณโทรเลยค่ะ
เนี่ย
<laughs>
สิไปพร้อมสิไปนำก็โทรมาก็ได้
เออ
เนี่ย
เออฮึ0998937797
เดี๋ยวค่ะศูนย์ศูนย์หยังก็
ยินดีที่สิ 099
เก้าค่ะ
893
893
7797
7797
เอาวันนี้จะไปขายของที่ไหนพี่
บาทนี้
วันนี้พี่ไปนาคา
โอ้ไปขาย
โอ้ไป
ไป
นาคา
อุดหนุนเพิ่นได้เด้อ
เด้อค่ะไปซื้อซอยแน่
อืม
อยู่นี่เน้นที่ว่าลูกค้าอิ่ม
ครับ
ลูกค้าพอใจ
<laughs> แม่ค่ะใจดีให้หลาย
แม่ค้านี่อีหลีความที่เราเคยทุกข์ยากลำบากมาแล้วนะเราจะรู้ว่าเงินมันมีค่าแค่ไหนถึงจะเป็นเงินน้อยแต่มันก็มีค่ากับทุกคนเรา
ค่ะ
ครับ
จะบ่ได้ฟิกที่ว่าอันนี้ต้องเอากำไรอย่างเดียวไม่ใช่
อ
บ่มีเงินก็อิ่มได้อยู่แผงเฮา
ืมมาเป็นตาไปซื้อนำแต่พี่น้องบาทนี่
คือจากสมัยก่อนนี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่
อืม
พ่วงข้าง
เดี๋ยวนี้มีปิกอัพแล้ว
ก็มี
โอ
โอ้ซื้อปิก้อัพ
สุดยอด
ก็เพราะ
ใหม่
เลยครับ
ว่า นี่แหละที่ว่าไปวัดนั้นวัดนี้ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่เฮาสำหรับเฮาเฮาเชื่อในสิ่งที่ว่าเฮามองบ่เห็นเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แหละ
บาดนี้ คือว่าแฟนเป็นผู้มีเส้นเกี่ยวกับตัวเลข เจ้าได้เลขว่าอ้ายเจ้าไปวัดปู่
ไหนครับ
ตัวใดค่ะ เอาเขียนเขียน
เออให้เพิ่นเขียนเลย
เอาเขียนให้เพิ่นเขียนให้
บู
โอ้ เป็นตั้งเทียนางสมาธิเลขก็ลอยเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
โอ้บอกไป
แม่น
แดงจึ่งครึ่งพุ่นได้ลอยมา
แต่ บอกหมู่ซื้อเพิ่นก็ถูกแต่เจ้าขอ
เจ้าของบ่ซื้อบ่บัดนี้
งแบบว่า มันแบบ อาจจะบ่มีโชคในการเสี่ยงดวงก็ได้แต่ว่า
เออ บอกเขาแต่เจ้าของบ่ซื้อลืมไปจังจ้ะ
แม่น แม่น
โอ้ย
แต่ก็ได้กินนำเพิ่นผู้เพิ่นถูกหั้นล่ะ
ติโอ
ถึงจะไม่ว่า
้ ยสาธุ สาธุ
ถึงแม้ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เป็นเงินก้อน แต่ว่ามันเป็นน้ำใจเนาะน้ำใจไม่เหมือนน้ำจิ้มเพิ่นให้มาเท่าใดก็ยังดีแต่ถือว่าเฮาบ่มีดวงในการเสี่ยงโชคซะแต่การที่ว่าเฮาขายของเฮาก็โอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หลังจากที่ว่าไปวัดปู่นี่มา ทุก
อืม
ไม่ใช่ว่าไปวัดนี้จะดีแล้วจะลืมวัดที่เราเคยไปบ่แม่นวัดใดที่เฮาเคยไปมันก็แบบ
ดีสุวัดเนาะอืม ดีสุวัด
ยังบ่ลืม
อืม
ดีทุกวัดนะครับ
ดี
ใช่ดีทุ
ผม
ทุกวัด
กวัด
อืม
ค่ะ
อันนี้มันว่าเป็นความเชื่อที่ว่า เฮาไปแล้วเฮามีความสุขแล้วก็มันก็มีผลตอบรับให้เฮาเห็นว่ามันโอ
โอ้ ย ปาฏิหาริย์เลย ขายดีก็เก่าเพราะว่าเจ้รุณขอเรื่อง
นี่แม่น
ขายของบ่
ใช่ฉันจะขอเรื่องขายของฉันจะขอแบบ บ่ขอหยังหลายขอตั้งแต่เรื่องนี้แหละเรื่องโชคดวง <laughs> ที่ว่ามันจะมีนั่นก็แล้วตั้งแต่ว่า
เออ
เทวดาสิริตนเฮาเนาะ
เอานี่เป็นโซ่ของแฟนเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นเขียนให้ยกให้แน่เจ้ เรากำลัง
เอา
นี่เด้ออุดหนุนนี่เด้อพี่น้องมีเบิดสุอยางสุแนว
เอามันคือกลับหลังจั่งซี้
สิเตรียมออกตลาดนัดจ้าไปดูบานนี่เจ้
อืม
เจ้ามักบ่
มักอยู่
นี่ละเลขเราเขียนให้เด้อ
โอ้แต่ทะเบียนรถใหม่นี่ก็สวยนะครับนี่
7181
071เมื่อกี้ของเด็กปู่นะ
หืม
เออ
ตัวหยังเกาะ
มันออกมาแต่ไส071
อืม
อิหยัง
071
เอาอยู่นี่คือบ่มีสัน071
บ่แม่นมันว่า71เลขปู่ก็สวยเด้
ศูนย์ 071
071
อยู่ไส
อ้าวอยู่ไสค่ะ
เอาเขียนเขียนกันครับ
เอาเขียนให้แน่ลืมเรามีเส้นของเราเจ้างง
บ่ฮู้ดอก
เออ
บ่ก็นี่อยู่ซื่อก็บ่ขึ้นมา
งง
เรามีเส้นของเราเนาะเจ้าก็ได้ บ่ยินกินหยังก่อค่ะ
กินยาสูบอยู่คือบนบ้าน
มันก็กินยาสูบก็คือคนสูบยาอยู่เทิงนี่
ตั้งเฮียนนี่
แม่นเพราะว่าแต่นึงเห็นแล้ว
ตีไหนครับ
6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
เคยเห็นแล้วเห็นจังไดค่ะ
มานั่งอยู่ข้างๆนะครับ เจ้าที่นี่ล่ะ
โอ้เป็นผู้จังได
เป็น
ขนลุกแท้
เป็นชีปะขาว
อืม
มันถืออันอิหยังล่ะ เป็นอันยก หัวพญานาค
ถือไม้เท้าเป็น
โอ
ไม่
้
ยกหัว
เท่าหัว
อยู่ทั้งเฮีย
พญานาค
พญานาค
นเนี่ย
แม่น
แม่น
ป๊าดขนคิงลูกเจ้าเฮ็ดดีๆเจ้าสิโศกตัวเนี่ย
แต่ว่าอยู่นี่น่ะ
เนาะ
แต่เพิ่นมาอยู่นี่ก็ขายของดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า
ขายของดีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นี่
ใครกว่าอยู่คือนี่มาเช่าบ้านเขาแม่นบ่ค่ะ
ชาวบ้านขาว
ว่าบ้านบ้าน
จักหน่อยสิบ่ได้ซื้อเอาซะบ่เจ๊
เจ้าอยู่แต่ว่าบ้านหลังนี่น่ะเพิ่นว่า7 ปีแล้วบ่มีผู้ใดมาอยู่
บ่ปาโธ
เพราะ
่
ว่าแตะกี้นะ
แต่กี้มันสิมีศาลอยู่นี่เพิ่นสิทุบศาล
ว่าตรงเจ้าที่แห้ง
เจ้าที่แห้ง
บ้านหลังนี้
อันเขาเจ้าเว้าว่า
ฮะ บ้านหลังนี้เจ้าที่แห้ง
แม่น
เขาเจ้าบอกว่าแถบนี้นะ
เจ้าก็บ่ได้
อืม
มาผู้ใดมาอยู่ก็บ่เกิน2 อาทิตย์จะได้หนี
บ่
แม่น
เจอ
แม่น
เจอ
แม่นแต่ว่าอยู่นี่
โอ้ยขนคิงลุกพี่น้อง
แต่ว่ามาอยู่นี่
แต่ที่จริงอ้ายเราก็เจอแล้วเราบ่ย้าน
แม่น
อืม
อยู่คันเห็นแล้วก็สิบอกว่าปู่เอ้ยเมตตาสงสารลูกหลานแหน่เด้อหนีร้อนมาเย็น จั่งใดก็ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนในเด้อซั้นเนาะ
สวด
อ
ครับ
มนต์เอา
ืม
เห็นมานั่งข้างๆเลยเหรอครับ
แม่นกูมันเป็นคนมักสวดมนต์นะทุกวันพระแต่ว่าครั้งนี้เมียก็นอนหลับแล้ว
ว่าเมีย ขึ้นไปนั่งสวดมนต์
อืม
แต่ถามว่าย้านบ่บ่ย้านมีแต่เว้าเอาแนวดีๆบ่กลัวมึงคือฟ้าวลงมาซั่นน่ะ
<laughs> บ่ย้านแต่ฟ้าวแล่นลงจากบ้าน <laughs> ค่ะ
มันก็บ่มีหยังหรอก
บ่กลัว
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้รุณนะครับ FC ครับผม ครับ เอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมี 718 071 8182 7172 นะครับ FC ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ